มีสามปุ่ม ปุ่มล็อกอยู่ข้างบนคลายล็อกตรงกลาง ข้างล่างสุดเป็นเป็นสตาร์ทเครื่องนอกรถ นะครับ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องนอกรถคือรถเราต้องล็อกอยู่ ครับล็อกมีเสียงหนึ่งทีคลายล็อกมีเสียงสองที ถ้าจะสตาร์ทก็คือต้องล็อกอยู่แบบนี้ แล้วกดปุ่มล่างสุดนะครับ กดค้างไว้ห้าวิ พอครบห้าวิแล้วก็ปล่อยเลย ไม่ต้องทำอะไร ร้อนนะวันนี้ ทีนี้ถ้าเราสตาร์ทเครื่องไว้แบบเนี้ย ถ้าเราไม่ทำอะไรกับรีโมทหรือไม่ไปเปิดรถไม่เข้ารถอีกสิบนาทีเดี๋ยวมันดับเอง มันเป็นเหมือน warm เครื่องของเรานะครับ แต่ถ้าเรากดรีโมทคลายล็อกแล้ว มันจะไม่ดับละ เราขับรถได้เลย นะครับกดรีโมทก็ไม่ได้ละก็คือต้องไปดับที่ข้างบนนู้นเลย ครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทแล้วเราไม่ได้กดปุ่มอะไรในนี้เลย เราสามารถกดดับได้เหมือนเดิม เรากดดับกดค้างไว้
แล้วถ้าสมมติว่าพี่ตอนเนี่ย
ครับผม
แล้วแบบว่าเราไม่ได้ใครล็อกอยู่เนี่ยแล้วมีคนเข้าไปแบบเนี้ย
เข้าไม่ได้เลย
ไม่ได้นะดัง
ครับ ดังครับ แล้วก็ มาดูวิธีใช้ปุ่มครับ ใช้ปุ่ม ไอ้เจ้าปุ่มตัวเนี้ย ถ้าเราล็อกอยู่เนี่ย ปุ่ม push start เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันเป็นการขโมย ถ้าเราล็อกไปอย่างเงี้ย ปุ่มตรงเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้ มันจะเป็นการขโมยในตัวแบบนี้ครับ ไม่ให้สตาร์ท เราต้องคลายล็อกแล้วนะครับ ต้อง unlock ให้เรียบร้อย วิธีใช้ปุ่มนะครับ กดหนึ่งครั้งเป็น เอ ซี ซี เอ ซี ซี ก็เปิดวิทยุได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้ นะ กดหนึ่งครั้งแบบนี้ เอ ซี ซี กดอีกหนึ่งครั้งเป็นไฟ on ครับ ไฟ on นี่คือเปิดได้ทุกอย่างเลยครับ เปิดกระจก เปิด ไฟเลี้ยว เปิดอะไรได้หมดเลย กดอีกหนึ่งครั้งดับนะครับ ถ้าจะสตาร์ทต้องเหยียบเบรกด้วยครับ ต้องเหยียบเบรกอย่างนี้ แล้วก็แตะหนึ่งครั้ง ครับ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องขับรถอยู่นะครับ ถ้าเรามีการเหยียบเบรก มันจะมีการ auto lock ให้ auto lock ก็คือเดี๋ยวเขาจะล็อกประตูอัตโนมัติให้
ล็อกประตูเอง
ใช่ ถ้าเราเหยียบเบรกนะครับเขาจะล็อก หลังจากสตาร์ทแล้วประมาณสักสามสิบวิครับ ระบบมันถึงจะทำงานได้ เหยียบเบรกก็จะล็อกให้ ดับเครื่องเขาก็จะคลายล็อกให้ทันทีนะครับ ในระหว่างที่สตาร์ทอยู่ถ้าไม่ได้เหยียบเบรกกดได้นะ แต่ถ้าเหยียบเบรกอยู่ไปกดคือดับเลย นะครับ กดอย่างนี้คือดับเลย พอดับเครื่องเขาก็จะ unlock ประตูให้พร้อมลงได้เลย ครับ ทีนี้ถ้าเราลงมาจากรถ ลงมาจากรถแล้วเราไม่ล็อกรถเลยถือรีโมทเดินห่างรถนะครับ สองตัวนะ ต้องไม่อยู่ไม่อยู่ในรถเลยทั้งสองตัว ระยะประมาณสักสองสามเมตรครับ มันจะ auto lock ให้เลย auto lock ให้ถ้าเราถือรีโมทเข้าใกล้รถมันจะ auto unlock ให้ก็คือเราไม่ต้องกดอะไร ไปใกล้ๆเลย auto unlock ให้ ทีนี้ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ย ไอ้ระบบเนี่ยเราถือรีโมทไปไปมามาเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวคลายใช่ไหมมันมีวิธีปิดก็คือพี่กดล็อกเลย กดล็อกหนึ่งทีพอกดล็อกเสร็จปุ๊บมันจะถือเข้าออกได้แล้วมันไม่ auto alarm ละครับมันจะไม่ส่งสัญญาณออกมา แต่ขึ้นรถก็กดคลายเองนะครับแล้วก็ทีนี้มันจะมีปุ่มฉุกเฉินอยู่ข้างใน กรณี